พระธรรมวิวรณ์บทที่ 9 เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่ 5 เป่าแตรขึ้น ข้าพเจ้าเห็นดาวดวงหนึ่งที่ได้ตกจากฟ้าลงมาที่แผ่นดินโลกแล้ว พระเจ้าประทานลูกกุญแจสำหรับช่องของบาดาลลึกให้แก่ดาวดวงนั้น เมื่อท่านเปิดช่องของบาดาลนั้น ก็มีควันพุ่งขึ้นมาจากช่องนั้น เหมือนอย่างควันของเตาใหญ่ ดวงอาทิตย์และอากาศก็มืดไปด้วยควันจากช่องนั้น และมีฝูงตั๊กแตนออกจากควันนั้นมายังแผ่นดินโลก พระเจ้าประทานอำนาจกับตั๊กแตนพวกนั้น เหมือนอย่างอำนาจของพวกแมงป่องแห่งแผ่นดินโลก พระองค์ตรัสบอกพวกมันไม่ให้ทำร้ายหญ้าบนแผ่นดินโลก หรือพืชเขียว หรือต้นไม้ แต่ให้ทำร้ายเฉพาะคนทั้งหลายที่ไม่มีตราของพระเจ้าบนหน้าผากของเขา พระองค์ไม่ให้ฆ่าคนพวกนั้น แต่ให้ทรมานเขา5 เดือน ความทรมานของพวกเขานั้นเป็นเหมือนอย่างความทรมานเมื่อถูกแมงป่องต่อย ตลอดระยะเวลานั้น คนทั้งหลายจะแสวงหาความตาย แต่จะไม่พบ เขาอยากจะตาย แต่ความตายจะหนีจากพวกเขาไป ตั๊กแตนพวกนั้นมีรูปร่างเหมือนม้าที่เตรียมพร้อมสำหรับสงคราม บนหัวของมันมีสิ่งที่ดูเหมือนอย่างมงกุฎทองคำ และหน้าของพวกมันเหมือนอย่างหน้าของมนุษย์ พวกมันมีผมเหมือนอย่างผมของผู้หญิง ฟันของมันเหมือนอย่างฟันของสิงโต พวกมันมีเกราะป้องกันอกเหมือนอย่างเกราะเหล็ก เสียงปีกของมันเหมือนอย่างเสียงของรถและม้ามากมายที่กรูเข้าสู่สงคราม พวกมันมีหางและมีเหล็กในเหมือนแมงป่อง หางของมันนั้นมีอำนาจที่จะทำร้ายมนุษย์ตลอด5 เดือน พวกมันมีทูตของบาดาลลึกเป็นกษัตริย์ปกครองเหนือมัน ทูตผู้นั้นมีชื่อภาษาฮีบรูว่าอาบัดโดน และในภาษากรีกว่าอปอลลิโยน วิบัติที่1ผ่านไปแล้ว นี่แน่ ยังมีวิบัติอีก2อย่างที่จะตามมาหลังจากนี้ เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่6เป่าแตรขึ้น ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงหนึ่งออกมาจากเชิงงอนมุมทั้ง4ของแท่นบูชาทองคำที่อยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เสียงนั้นกล่าวกับทูตสวรรค์องค์ที่6ที่ถือแตรนั้นว่า จงปล่อยทูตสวรรค์ทั้ง4ที่ถูกมัดไว้ที่แม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำยูเฟรติสนั้น แล้วทูตสวรรค์ทั้ง4ก็ถูกปล่อย พวกเขาได้รับการเตรียมไว้สำหรับชั่วโมง วัน เดือน และปี เพื่อจะฆ่ามนุษย์เสีย1/3 จำนวนกองทหารม้าคือ200 ล้าน ข้าพเจ้าได้ยินจำนวนของพวกเขา ในนิมิตนั้น ข้าพเจ้าเห็นม้าทั้งหลายเป็นอย่างนี้คือ ผู้ที่นั่งบนหลังม้าพวกนั้น มีเกราะป้องกันอกสีแดงเพลิง สีน้ำเงินคราม และสีเหลืองกำมะถัน หัวม้าทั้งหลายเหมือนอย่างหัวสิงโต มีไฟ ควัน และกำมะถัน พุ่งออกจากปากของมัน มนุษย์ถูกฆ่า1/3ด้วยภัยพิบัติ3อย่างนี้คือ ไฟ ควัน และกำมะถัน ที่พุ่งออกจากปากของมัน เพราะว่าอำนาจของม้านั้นอยู่ที่ปากและที่หางของมัน เพราะหางของพวกมันเหมือนงูที่มีหัว ซึ่งพวกมันใช้ทำร้ายคนได้ มนุษย์ที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้ถูกฆ่าด้วยภัยพิบัติเหล่านี้ ไม่ได้กลับใจจากการกระทำที่เกิดจากน้ำมือของพวกเขา ไม่ได้เลิกบูชาผี และรูปเคารพต่างๆ ที่ทำด้วยทองคำ เงิน ทองสำริด หิน และไม้ ซึ่งไม่สามารถดู หรือฟัง หรือเดิน และพวกเขาก็ไม่ได้กลับใจจากการฆาตกรรม หรือจากการใช้เวทมนต์ หรือจากการล่วงประเวณี หรือจากการลักขโมย